เนาะ Isuzu Dmax เสร็จงานฝาสูบแจ้งทีละอย่าง นะ แทนที่จะได้เบิกอะไรทีเดียว เสียค่าแก๊ปสองรอบสามรอบนะครับ ทุกอย่างที่สั่งมามันเป็นค่าใช้จ่ายนะครับผม แอบบนแอบบน อันนี้นะฮะ จัด ซีลก็เหวี่ยงหลังสลิปเหล็กนี่ หนึ่งชุดนะฮะแล้วก็ชุดคลัตช์แท้เบิกห้างอีกหนึ่งชุด คลัตช์ของเดิมเขานะฮะมันมีปัญหาเรื่องเสียงดังแล้วก็ลื่นนะครับ ไปวินเพิ่งไปปรับมานะ ปัญหาเกิดจากเอน้ำมันเครื่องรั่วใส่ ทำให้ คลัตช์มันลื่นนะครับ อ่าแจ้ง เอฟ ซี ไปนะก็คือว่าชุดแผ่นหวีลูกปืนเนี่ย ถ้าเบิก ถ้าเบิก มีรับประกันนะ แต่ถ้า ใส่ของเทียบนะครับ ผมไม่รับประกันใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อ่ากับเคสนี้นะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ครับ ยก ชุดคลัตช์หนึ่งชุดนะครับ